สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีลูกค้านะครับ ก็อัปเดตรถแทรกเตอร์ให้ดูนะครับ ก็ <laughs> เนื่องจากโพสต์เมื่อเช้านี้นะครับ New Holland นะครับ เอาลงรถบรรทุกให้ลูกค้าให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ก็เขาอยากให้ก็มีลูกค้านะครับ เรียกร้องมานะครับ ช่วยดูรีวิวโดยละเอียดให้หน่อยนะครับ แจ้งราคาด้วยเมื่อเช้าฟังไม่ทัน <laughs> อ่ะจัดไปครับ เก่งเล็กปะทะเก่งใหญ่นะครับ New Holland ทั้งคู่เลยนะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ แล้วก็ ที ที สี่จุดหกห้า นะครับอ่าเป็นขนาด หกสิบห้า แรงม้า และก็ ห้าสิบ แรงม้าอ่ะให้นิยามว่าเก่งเล็กปะทะเก่งใหญ่นะครับ จริงๆแล้วสองคันนี้ครับ สัดส่วนใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่าอ่าสเปคเขาเกินกำลังนะครับ หกสิบห้า แรงนะครับ สัดส่วนเขาก็ใหญ่ใหญ่อ่าอ่าที่จริงถ้าคุยเรื่องขนาดยางนะครับ ใหญ่กว่าขนาด เจ็ดสิบ แรงของคูโบต้านะครับ แล้วก็ ห้าสิบ แรงของ New Holland นะครับ ก็ดูสัดส่วนแล้วใหญ่กว่าทุกยี่ห้อนะครับ ก็เป็นรถยอดนิยมอ่าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่อยากนำเสนอนะครับสองคันนี้นะครับเป็นรถที่ปีใหม่มากๆ สภาพดีมากๆนะครับ ก็เข้ามานะครับอ่าห้าอ่าอ่าหกสิบห้า แรงนะครับ ชั่วโมงงานอยู่ที่ หกร้อย ชั่วโมงงานนะครับ แล้วก็ ห้าสิบห้า แรงชั่วโมงงานอยู่ ห้าร้อย ชั่วโมงงานนะครับ เป็นรถปี หกเจ็ด แล้วก็เป็นรถปลายปี หกหกอ่าอันนี้ก็ถือว่าปีใหม่มากๆทั้งคู่นะครับอ่าทั้งปีทั้งสภาพถือว่าเยี่ยมยอดนะครับอ่าสองคันนี้นะครับ อยากจะบอก เอฟ ซี อยากจะบอกลูกค้าว่าเพิ่งเข้ามาไม่ได้ทำการล้างนะครับอ่าไม่ได้ทำการล้างเลย ก็เอามารีวิวก่อนก็ได้ครับ สีนะครับอ่าให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า คะแนนนะครับอ่าสีสภาพด้วยก็ได้นะครับ ให้คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบห้า คะแนนนะครับ ก็คือไม่ได้บอบช้ำนะครับ ไม่ได้มีรอยยุบนะครับ ไม่ได้อ่ามีรอยต้องไปเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าแล้วก็สภาพรวมๆนะครับ ถือว่าเป็นเกรด A A นะครับ สาม เอ เลยนะครับอ่าเป็นรถที่ใช้งานมาไม่เยอะนะครับ อารมณ์ประมาณใกล้รถใหม่นะครับอ่าราคานะครับอ่าเสี่ยอ้วนขายอ่าที่ที่ สามจุดห้าศูนย์ plus นะครับอ่าเสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทเมื่อเช้า <laughs> เมื่อบ่ายอ่ะแจ้งราคาที่เสี่ยอ้วนขายได้นะครับ แจ้งราคาผิดไปเมื่อเช้า ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ เมื่อเช้าแจ้งราคาผิดนะครับอ่าแล้วก็คันซ้ายมือนะครับ หกแสนหกหมื่น บาทนะครับ เมื่อเช้านี้แจ้งราคาถูกอยู่ แล้วก็ติดมัดจำลูกค้าแล้วนะครับสำหรับอ่า ที ที สี่จุดหกห้า นะครับ มัดจำไว้ก่อนนะครับอ่าจะมาดูรถพรุ่งนี้รถดีจริงก็โอเคตามที่มัดจำไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับอ่าก็อ่าอนุญาตนะครับให้ เอฟ ซี มาดูสินค้าจริงก่อนนะครับ ไม่อยากให้มัดจำโดยที่ไม่ได้เห็นสินค้าจริงนะครับ แต่ลูกค้าก็อยากมัดจำก่อนก็ไม่เป็นไรครับ อ่ามันก็เกิดหลายกรณีนะครับ หลายกรณี เพราะว่าบางท่านเดินทางมานะครับ ยังไม่ถึงรถแทรกเตอร์ครับ เสี่ยอ้วนขายไปแล้ว <laughs> ก็เข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจเสี่ยอ้วนด้วย เพราะว่าอ่าเรื่องการซื้อขายนะครับอ่าถ้ามีลูกค้าเข้ามาเสี่ยอ้วนขายนะครับ ให้เสี่ยอ้วนรอ สองสาม วันนะครับ เสี่ยอ้วนก็ไม่ไม่ไม่รู้จะรอยังไงนะครับ ใครมัดจำก่อนใครซื้อก่อนเสี่ยอ้วนขายนะครับ ก็อ่ะ สภาพนะครับก็ อ่า แจ้งลูกค้าว่ายังไงดี ก็ถือว่าสวยนะครับ สนใจกี่แรงอย่างนั้นดีกว่านะครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ มีสองคันนะครับคุณลูกค้า คันนี้ห้าร้อยชั่วโมงงานนะครับ อีกคันนึงนะครับเป็นคีบอ้อยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงงานด้วย คันนั้นอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น นะครับ คันนั้น ห้าแสนแปดหมื่น อ่าเสี่ยอ้วนจำได้แล้ว เสี่ยอ้วนจำราคาหลงกับคันนั้นแหละ <laughs> เอาคันนี้ไป ห้าแสนแปดหมื่น ด้วย ถือว่าคุ้มทั้งคู่นะครับ ทั้งสามคันเลยนะครับ สนใจสามคันนี้นะครับ อ่ะ ก็อ่ามันเป็นรถที่เสี่ยอ้วนจัดเน้นเองนะครับ ลูกค้าซื้อสดนะครับ ก็ซื้อสดได้เป็นราคาที่เสี่ยอ้วนแจ้งเป็นราคาสุดท้ายให้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อผ่อนนะครับ ดาวเสี่ยอ้วนประมาณครึ่งครึ่งขึ้นไป แล้วก็เป็นลูกค้าที่ไม่ไกลมากนะครับ ลูกค้าไม่ไกลมากครับ เสี่ยอ้วนจัดการ ระบบผ่อนให้นะครับอขอสงวนสิทธิ์ให้ลูกค้าที่ไม่ไกลมากนะครับ ถ้าไกลมากๆก็ ขอเป็นเงินสดนะครับ ขอเป็นเงินสดนะครับ มีคลิปอ้อยด้วยนะครับ คลิปอ้อยสวยไหมก็สภาพใกล้เคียงกันนะครับ เป็น เอ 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 เหมือนกันนะครับ เป็นเกรดที่ค่อนข้างสวยนะครับ <laughs> เอามาจอดให้ดูนะครับ คุยให้ดูคร่าวๆนะครับ เสี่ยอ้วนก็เคยขายของรุ่นนี้มาเยอะแล้วนะครับ เป็นรถที่คุ้มค่าเงินนะครับ เพลาคันหน้าขนาดใหญ่นะครับ ทั้งคู่นี่เพลาคันหน้าขนาดใหญ่นะครับห้าสิบแรงแล้วก็หกห้าแล้วก็เจ็ดห้าคันหน้าเป็นคันนิวรุ่นเดียวกันเลยนะครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับ ถือว่าใหญ่เท่ากันเลยนะครับน้ำหนักข้างหน้านี่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับรถที่ต้องการเอาไปตะกุยนะครับเอาไปปลูกอ้อยนะครับเอาไปยกข้างหลังเยอะๆนะครับสามารถ จะยกได้เยอะๆแล้วก็ปลูกอ้อยได้นะครับ เกษตรกร หรือ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้นะครับก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับแทรกเตอร์มือสองครับเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับมีแทรกเตอร์ให้เลือกนะครับ มากกว่าร้อยคัน <laughs> อันนี้ก็รวมนิวฮอลแลนด์เข้าไปด้วยนะครับก็มีให้เลือกมากกว่าร้อยคันนะครับอ่ะเดี๋ยวพาเดินดูรถคีบนิดนึงนะครับอ่ะเอาโยงเข้าเข้ามาหาเพื่อนหน่อยนะครับไม่อยากให้เขาจอดอยู่เดียวได้ <laughs> เผื่อมี เอฟ ซี ที่สนใจอยู่นะครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงงานนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงงานนะครับสวยกิ๊บกิ๊บกิ๊บนะให้สามกิ๊บสี่กิ๊บเลยนะครับเพราะมันสวยมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงงานนะครับนี่ดูสีเขาสิครับเงาเลยนะครับอ่าสภาพยางนี่หนวดยางยังอยู่เยอะเลยนะครับก็แค่หนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงงานนะครับสวยทั้งสามคันนะครับ เอาไปคลิปอ้อยคลิปไม้ยางพารานะครับก็มี เอฟ ซี หลายท่านก็โทรมาอยู่ อ่าแต่อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลก็ต้องซื้อแบบเงินสดนะครับ ถ้าอยู่ใกล้นะครับ ก็ คุยกันเป็นคันๆไปนะครับ ส่วน คันที่มีไฟแนนซ์สามารถดาวน์ต่ำได้นะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม คูโบต้าครับคูโบต้าดาวที่ ห้าหมื่น นะครับ กลุ่มยันมาดาวที่ศูนย์บาทนะครับ ก็เข้ามาเลือกกัน ยันมามีประมาณ สามสิบ คันครับคูโบต้ามีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ คันอ่านะครับ ก็ สามสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่าซื้อสดซื้อผ่อนนะครับ ก็ถามเข้ามานะครับที่จริงโทรถามได้นะครับ ก่อนเดินทางนะครับ โทรถามได้ว่าอ่างบประมาณเท่านี้สามารถซื้อรถอะไรได้นะครับ หรือรถที่อ่าคุยคุยกันคันไหนลดได้เสียว่าเขาจะลดให้นะครับอ่าไม่ต้อง อ่าเขาเรียกว่าไม่ต้องเดินทางโดยไม่ได้รู้ราคาที่แท้จริงนะครับอ่าเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ครับอ่าของคูโบต้าครับอ่าแรงม้าก็ถือว่าเท่ากันนะครับ แต่ถ้าดูขนาดตัวนะครับอ่านิวฮอลแลนด์จะอ่ารถหน้าใหญ่กว่าเยอะเลย พี่กับน้องนะครับ พี่กับน้องอ่าล้อหน้าใหญ่มากเลยครับคันอ่า เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ก็จะเล็กกว่านะครับ แต่ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า เราก็จะมีระบบเน้นดาวที่ ห้าหมื่น ให้นะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับอ่าเสี่ยอ้วนขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นห้าหมื่น นะครับ ลูกค้าดาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สี่หมื่นห้าหมื่น นะครับ อ่าสามารถผ่อนได้ยาวๆ หก ปีนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณปีละ เก้าหมื่น ปลายๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ มีงวดย่อยด้วยนะครับ สามพัน บาทนะครับสำหรับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า หรือไม่ก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ซื้อสดก็คำนวณราคาพิเศษให้ทุกคัน สี่แสนแปดหมื่น สี่แสนเก้าหมื่น ห้าแสน อ่าต้นๆอ่าอะไรเงี้ย ซื้อกันผ่อนนะครับ ก็มีให้นะครับ สอบถามราคาก่อนเดินทางนะ <laughs> นะครับอ่ะสี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เอส พี นะครับอ่า เอฟ ซี ก็ถามต่อว่าอ่าราคาพิเศษมากไหม พิเศษจริงๆนะครับ เป็นโปรหน้าฝนจริงๆนะครับ อยากรู้ว่าโปรเยอะขนาดไหนโทรหาเสี่ยอ้วนนะครับ สามแสน กลางๆ สามแสนปลายๆ มีให้เลือกนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรย้ำตลอดนะครับ แจ้งลูกค้าแจ้ง เอฟ ซี ตลอดนะครับ ก็อ่าอยากได้ก็โทรเข้ามานะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนก็แจ้งเลยนะครับอ่าเพื่อการคำนวณราคาการแจ้งราคาที่ <laughs> ให้ถูกที่สุดให้ลูกค้าครับ ซื้อสดก็บอกเสี่ยอ้วน ซื้อผ่อนก็บอกเสี่ยอ้วนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้า อ่าจะได้อุดหนุนนะครับอ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ พาอ่าลูกค้าดูอ่านิวฮอลแลนด์อีกรอบนะครับอ่าใครถามหาก็ดูอีกรอบนะครับ ลงรถบรรทุกดูไม่ถนัด <laughs> เอฟ ซี บอกอ่าโทรกันมาหลายคนมากๆเลยนะครับ ก็อ่ะได้เลยนะครับ สภาพยางนี่ครับ ดอกลึกนะครับอ่าให้แน่ให้ให้คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบห้า คะแนนนะครับ ราคาที่แจ้งเมื่อเช้าผิดไปหลายหมื่น ขายจริง ห้าแสนหกหมื่น นะครับอ่าเป็นรถปี หกเจ็ด นะครับ ปีนี้ก็ หกเจ็ด นะครับ รถไม่กี่เดือนนะครับ อ่ารถไม่กี่เดือนนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลย ไม่ต้องไปเก็บงานใดๆทั้งสิ้นเพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปเก็บงานใดๆทั้งสิ้นเพิ่มนะครับ อ่าราคา ก็ตามที่แจ้งนะครับ คันซ้าย คันซ้ายคือคันนี้นะครับ อ่า หกแสน อ่าสามแสนสี่ห้าแสนหกหมื่นบาท คันขวาหกแสนหกหมื่นบาท อ่ะ จบคลิปแค่นี้นะครับ ยิ่งพูดยิ่งลิ้นพัน <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าครับ สวัสดีครับ